เจอ nini T อ่ะ อยากลองเชิงอ่ะครับ อยากโดนล้ำแบบหน้าบ่ออ่ะ อยากโดน nini T ล้ำอ่ะครับแบบไม่ได้ขยับเลยครับ เพราะจะทำให้ได้ไหมอ่ะ กูไม่น่าพูด ไอ้เหี้ยกูไม่น่าพูดเลยสัสนี่ครับผมขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้พูดน่ะ เดี๋ยวนี้ทีอ่ะ อยากลองเชิงอ่ะครับ อยากโดนล้ำแบบหน้าบ่ออ่ะ nini T อยู่ไหมครับ อยากโดนล้ำแบบหน้าบ่อครับ
ไอ้เชี่ยแล้วเจอพี่แสนไงล่ะ แล้วผมจะไหวกับพี่แสนปะเนี่ยเบาๆกับน้องดีๆหน่อยนะครับพี่แสน
เอลคาแมร์
ไอ้เชี่ยแล้วเจอพี่แสนจริงอะจะกู้จะกู้ เบาๆนะพี่ไม่งั้นผมบอกพี่ซ่อนของนะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกัน
เจอพี่แสนว่ะ ไอ้เชี่ย
เดี๋ยวเบานี่ทีวันนี้เราได้เคลียร์ใจกันแล้วนะ
ทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เจอพี่แสนเฉย พี่แสนกดกี่คนนะทุกคน
สอง สาม เก้าคิดยกจ้วงแทง
พี่แสนกดกี่คนวะแล้วเจอพี่แสนไง
ของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
หลบไปแม่จะเดิน
กดคนเดียว โอเค เอฟ ซี พี่แสนครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
แพนด้าจบแล้วนี่วะ ห้ามไม่ได้นะแพนด้าจบบน อยากโดนลำขาวปั้มเหรอ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง สอง
Hello, motherfucker.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
คนดูใครเชียร์เชียร์ผมกดหนึ่งนะครับใครเชียร์ผมกดหนึ่งนะครับใครเชียร์ผมกดหนึ่งนะ เอ็กซ์ลิเวอร์ โทษโทษโทษ
สวัสดีครับ
โอ้ยสองหนึ่งเลยเหรอ
อยากโดนฟาเรนลำคาบ่อครับเฮ้ยมีไปกับกูหน่อยหมีหมีกูกลัว กูกลัวนี่ที
I play only for you.
กูกลัวกูกลัว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หมีกูจะโดนลำกูจะโดนลำ
ยกจ้วงแทง มาดวลกับข้า
For your heart.
อีกกี่เก็บสอง ไวเลตกิ้งไปเลยนะไวเลตกิ้งไปนะเดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อ เอาเลยเอาเลยไม่ล้าอยู่แล้วสวยเพื่อน
พี่จะสวยแล้วอย่างนั้นนะ
มาเด็ด มาเด็ด มาเด็ด
ถอย
เก้าคิดยกจ้วงแทง อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เกือบแล้วจริงๆแม่งได้ได้ได้แล้วควรถอยแล้วนะ ใช้กันนานเกินผมก็คิดว่าเพื่อนจะแม่งจะมารับป้อมแทน
อยากโดนนี่ทีลำอะครับแบบไม่ได้ขยับเลยครับ
โจมตี
เขาจะทำให้ได้ไหมอ่ะ
หนึ่ง
มันจะมาลุมผมเฉย
ขอแบบลำแบบไม่ได้ขยับนิ้วได้ไหมครับ
Music is love.
เอาว่ะเหี้ยลำลำเพราะสุด สองหนึ่งเอาไม่ลงชัวร์
Has been defeated.
ชิดเยลเยโดว้าวว้าว เฮ้ยเวอร์ไปเวอร์ไป
Ally has been defeated.
กลัวมือกูสั่น
ของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวไปหาพี่แสนก่อนเดี๋ยวไปหาพี่แสนก่อน
อยากโดนนี่ทีลำอะครับแบบไม่ได้ขยับเลยครับ
โจมตี
เขาจะทำให้ได้ไหมอ่ะ
โจมตี
โอ้โหดอกนี้เพื่อพี่แสนที่รัก อ้าวดอกไม่โดนเพื่อพี่แสนที่รักของผมช็อตนี้ดอกเมื่อกี้ ดอกแห่งความรัก
Sorry. No date for you.
Enemy ultimate.
กูไม่น่าพูด
Enemy double kill.
ไอ้เหี้ยกูไม่น่าพูดเลยสัสพี่นี้ครับผมขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้พูดน่ะผมขอโทษทีนะครับไม่รู้ว่าใครพูดน่ะ
ให้พี่แสนโดยเฉพาะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โจมตี
จริงๆนะดอกเมื่อกี้ให้พี่แสนโดยเฉพาะเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แบบ ว้า ว้าอย่างเงี้ย ดอกแห่งความรักจริง
ครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือน
ดอกแห่งความห่วงใยจากน้องคนนี้
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ครับแบบไม่ได้ขยับเลยครับ
โจมตี
เขาจะทำให้ได้ไหมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เก้า
Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
เอาเลยเอาเลยสวยนั่นแหละผมทำให้ไปแล้วใช่ใช่
Back. Shut down.
ลำแห่งความรัก <laughs> ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพี่แสนโมโห
เสียบรรยากาศสิที่รัก
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านชอบ
Enemy ultimate.
เอา
Shut down. You have defeated an enemy.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
เก้าคิดยกจ้วงแทง
You have defeated an enemy.
มาดวลกับข้า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
Ultimate.
โจมตี รวมตัว skill ultimate
Your team has destroyed a tower.
ยังไม่ พร้อม
เก้าคิดยกจ้วง
เยี่ยม เชีย สประมาณประมาณเท่าไหร่สามห้าสามห้าเจอพี่แสนดอกแห่งความรักมอบให้พี่แสนแล้วนี่นี่ทีมันได้เล่นว่ะเกมนี้ เอ้ยดาวที่เจ็ดสิบสามมาละ นี่พี่แสน ไง เอสสุดับเบิลวัน
รีบกดเลยนะครับเมื่อกี้ คุณดักผมใช่ไหมครับเดี๋ยวเกมนี้ผมดักคุณคืนเมื่อกี้ผม warm นะคุณ nini T ถ้าดูไลฟ์ผมอยู่ ผมแค่ warm นะครับคุณรีบกดได้ไหมครับเกมเนี้ยเมื่อกี้ผมแค่ warm อะคุณรีบกดเลยนะครับเมื่อกี้ผม warm มือเฉยๆอะมือผมมันไม่ไปอะ
นั่นแน่ หนีวับใส่วับใส่ทิ้งวับใส่วับใส่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี สัญญาเน็ตปกติ
คุณมาสองแล้วคุณแอคเพื่ออะไรอ่ะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An enemy has
พอผมมาสองคุณเป็นไง
แยกออก แยกออก
นะครับ
คุณจะมาสองอะไรกันนักกันหนาไอ้เหี้ยนาคอสชาติหมาอยู่ไหนวะ